ไอ้มะพร้าวตื่นตื่น โอ้ยแม่
ไอ้เท้า ลูกกูเรียกให้ตื่นเนี่ยรู้เรื่องไหมวะ แล้วมึงรู้ไหม ลูกกูเนี่ยลูกใคร
ป้ายังไม่รู้เลยพ่อมันคือใคร แล้วผมมันจะรู้เหรอ
ไอ้นี่มันกดแม่ โอ้ยดูมันพูดสิ
อุ้ย
ไอ้น้ำอุ่นลูกกูไงวะ
ก็ใช่ ป้าแน่ แต่พ่อมันคือใครอ่ะจำได้ปะ จำได้ปะ
หยุดหยุดหยุดทั้งคู่เลยถ้าไม่หยุดเนี่ยนะฉันจะเอามะพร้าวยัดปากทั้งคู่เลยนะ กลับไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ๊ยยัง
ไม่นะ
ไปไหนคะ ที่นี่ก็ถึงแล้วไงหืม
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่ก็ ที่บ้านของเราสองคนไงคะ ให้ขวัญช่วยนะคะ เอาขวัญช่วย
ขวัญ มะพร้าว งั้นเดี๋ยวฝากซื้อยาหน่อย
ยาอะไรวะ
ยานอนหลับไง
ฟากฟ้าก็พูดถูก ขวัญกับนายคนทีวางแผนอะไรกันอยู่ ก็เลยอยากให้นายช่วยหน่อย
ยืนเซอร์อยู่ทำไมวะ น้ำแข็งมาเติมดิหมดแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับคุณชาย
วันนี้ไอ เดี๋ยวขวัญเติมให้นะคะ
เอาขวัญไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ <coughs> พอดีว่าผมไม่ค่อยไหวแล้วครับเจ็บคอแล้ว <coughs> เจ็บคอมากเลยครับ โอ้ย